อย่างล้ำมหกรรมวิทย์ปี หกสี่ ทีมศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเริ่มแล้วระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ Impact เมืองทองธานี โดยในปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบ ไฮบริดอีเวนท์ ที่ผสมผสานระหว่างการเข้าชมงานในฮอลล์หรือว่าเลือกรับชมจากที่บ้านก็ได้ ภายใต้แนวคิดศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Art, Science, Innovation and Creative Economy นอกจากนี้ยังสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้มีบทบาทภายในงานมากขึ้น มีส่วนร่วมและมีการแสดงออกมากขึ้น เช่นการแสดงละครวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการสื่อสารวิทยาศาสตร์ รวมถึงให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมแบบออนไลน์ และการจัดนิทรรศการทั้งในและต่างประเทศ มุ่งเน้นเนื้อหาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน มีความเป็นสากล และมุ่งเน้นการนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ พบกับเรื่องราวดีๆ นิทรรศการส่งคุณค่าได้ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบ ไฮบริดอีเวนต์